สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมาแกะ เครื่อง iphone xs Max นะครับ นี่ ขั้นตอนแรกก็ หลายๆคนจะใส่แบบนี้ก่อนใช่ไหมครับแต่สำหรับผมไม่นะทุกคน นะครับ ผมจะใช้ พลาสติกครับพลาสติกบางๆนะครับสอดเข้าไป ในรูก่อน นะทุกคน สอดเข้าไปในรูเพื่อจะหยอดน้ำยา นะครับ นี่สอดเข้าไปในรูแบบนี้ นี่เมื่อเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับทุกคน ให้เราหยอดน้ำยาหลัง ไอ้นี่นะครับแต่ผมลืมขันน็อตทุกคน เอาน็อตออกก่อนเดี๋ยวจอจะแตกลืม นะครับหลังจากที่ได้แบบนี้เสร็จนะครับให้เราฉีดน้ำยาลงไปนะครับหลังพลาสติกนะทุกคน หยอดลงไปนะครับใช้ลักษณะการหยอดนะครับหยอดลงไป หลังจากที่เราหยอดเสร็จนะครับให้เราใช้เครื่องครับ พลาสติกก็ยังคาอยู่นะครับนี่ พลาสติกยังคาอยู่นะทุกคนหลังจากนั้นให้เรา หมุนครับ หมุนให้เหล็กมันมาบีบแกนกลาง นะครับ หลังจากนั้นครับให้เราคว่ำ อันนี้ลงมาครับ คว่ำอันนี้ลงมา กดนะครับ แล้วก็บีบจุ๊บ ป๊อกลงไป นะครับหลังจากนั้นให้เราเล็บเนี่ยทุกคนให้เราเล็บเนี่ยสอด นะครับจิ้มไปใน รูชาร์จนะครับเพื่อกด นะครับเพื่อกดไว้นะทุกคน เพื่อกด ตัวเมนบอร์ด นะครับกดตัวเมนบอร์ดตัวเครื่องโทรศัพท์เนี่ย ให้มันมีแรงต้านหลังจากนั้นเราก็หมุนเลยครับนี่หมุน หมุนทุกคน หมุนครับ โอ้โหของผมใส่ผิดรูทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอถอดอันนี้แป๊บ ถ้าเครื่องใหญ่เนี่ยมันต้องรู3นะทุกคน รูที่3หมุนลงไป เดี๋ยวขอหยอดน้ำยาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะ โอเค หลังจากนั้นเริ่มหมุนครับ จังหวะหมุนแล้วก็ใช้เล็บกดไปด้วยนะทุกคน กดไปด้วยนะครับ โอเค มันก็จะนี่ครับสอดเข้าได้แล้วทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะทุกคนไม่ต้องรีบครับ นะครับ ให้เหวี่ยง นะครับเหวี่ยงพวกนี้มาด้านข้างให้หมดเลยนะทุกคนนี่เหวี่ยงให้มันทะลุไปเลยนะครับ หากมันติดนะครับให้เราหยอดน้ำยาอีกนะทุกคน หยอดหลังพลาสติกนะ อย่าไปหยอดหน้าพลาสติกนะครับ ผมก็จะหยอดไป สักแป๊บหนึ่งผมก็จะหมุนใหม่ทุกคน พอจอมันจะอ้านะครับหลังจากที่จอมันอ้าให้เราใช้ไพ่ นะครับคั่นไว้แบบนี้ นะครับหาไพ่คั่นจุดใดจุดหนึ่งไว้ก็ได้ครับนี่คั่นไว้แบบนี้หลังจากนั้นเราก็แกะเครื่องครับ คลายน็อตออกมานะครับจอมันก็จะบีบตัวไพ่นะครับหลังจากนั้นเราก็เปิด หมดหน้าที่ของเครื่องมือแล้วครับ หลังจากนั้นทุกคน ก็ให้เราลูดนะครับนี่ ลูดออกมาทีละนิดทีละนิดใช้เล็บก็ได้ครับไม่ใช้เล็บก็ได้ ลูดมานะครับในจังหวะลูดนะครับถ้าติดให้หยอดนะทุกคน จอใหม่ๆเนี่ยจอที่ยังไม่เคยแกะเนี่ยมันจะลูดยากนิดนึงนะครับนี่ ดูนะครับ ติดนะครับทุกคน หากมันติดในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ใช้ไพ่ครับ ค่อยๆลูดนะทุกคนค่อยๆลูด มันจะติดนิดหน่อยนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็หยอดครับหยอดหลังไพ่นี่แหละครับ โอเค นี่เห็นไหมครับกาวยังมีเยอะเลยนะทุกคน นี่ครับกาวยังติดเยอะเลยนะครับนี่ เพราะฉะนั้นพยายามเอากาวออกด้วยนะทุกคน โอเคครับ จอยังปกติอยู่นะโอเค หลังจากนั้นครับให้เรา ใช้ไพ่ครับ หาร่องเสียบเข้าไปในรูเหมือนเดิมครับ หยอดน้ำยาอีกเหมือนเดิมครับทุกคน หยอดแล้วก็ลูดไปลูดมาลูดไปลูดมาให้น้ำยามันลงไปทำปฏิกิริยากับไอ้ กาว นะครับ ขออนุญาตแป๊บนะทุกคนนี่ ใช้เล็บรูดมาแบบนี้ครับ มันก็จะหลุดทุกคนนี่ นะครับ หลังจากที่เราเปิดได้แล้วนะครับหาอะไรมาคั่น หลังจอ แบบนี้ครับ หลังจากที่เราคั่นหลังจอเสร็จนะครับ แล้วก็ จะทำอะไรเราทำได้เลยนี่ก็คือองค์ประกอบของ iPhone XS Max นะครับ ประมาณนี้ขันน็อตขันอะไรออกได้เลย เวลาใส่กลับ ก็ง่ายๆครับ ปิดเครื่อง ลงในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาตรงหัว นี่ครับเอาตรงหัวลงก่อน นะครับกดตรงหัวลงไปมันจะมีเงี้ยงอยู่สองเงี้ยงนะ กดลงไปครับแล้วใช้มือเรา ไล่กดขอบ ทีละข้าง แบบนี้ครับ แล้วเราก็ทำการ ขันน็อตคืนเป็นปกติ นะครับหากพี่ๆเพื่อนๆทำวิธีที่ผมบอกนะครับโอกาส จอที่จะแตกถามว่ามีโอกาสไหมมีนะครับแต่ น้อยมากๆนะครับน้อยมากๆหากเรา ใช้พลาสติกนี้เป็นนะครับเสีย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 บนะครับเสียบมันลงไปในร่อง นะครับเมื่อพลาสติกเสียบลงไปในร่องแล้วเนี่ยเราหยอดน้ำเนี่ยมันจะไหล ไปทางพลาสติกนะครับแล้วเข้าไปละลายกาวทำให้กาวนิ่ม นะครับก็เลยดึงจอออกง่ายประมาณนี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ